อันยองยองสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเปิดกาชาตู้ limited ของเกม BlueArchive นะคะ เปิดอีกเละ เปิดอะไรล่าสุดตัวอะไรนะ มิกะหรอ หรือว่าปีใหม่งงไปหมดแล้ว มันก็มีหลายตัวน่าจะมิกะหรือเปล่าล่าสุดของเรา นะคะและนี่มาลุ้นกันก็เป็น limited คู่นะคะของ อะไรอะ Trinity ปะหรือ Millennium อะไรสักอย่างก็น้องโทกินะคะน่ารักเยกันดั้มนะถ้าจบบันทึกสองนิ้วแล้วทุกคนเลิศมากกับ สภาน้ำชานะคะ นางิสะนะ specialist แดงที่ต้องมีเราจะมาเปิดตู้นางิสะก่อนนะคะนี่ดังจิบน้ำชาสั่งยิงนะคะ มาลุ้นว่าใน200จะออก1ใน2ตัวนี้ไหมหรือจะต้อง400โลเลยหรอมันจะเกินไปไหมนะเรื่องนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่าอุ้ยเรามีตั๋วฟรี10อยู่จากครบรอบนะ อุ้ยใช่แล้วก็มีนี้อยู่เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเสียไปเท่าไหร่นะคะเรื่องนี้ มีกี่ตั๋วว้ายมี40เลยนะเรื่องนี้ ว้ายออกเลย ไม่นักลุ้นอยู่ เงียวๆคือนักลุ้นนะว้าย ออกเลยไหม เกมคอลักสาร อุ้ยตัว ออกไหม อุ้ยว้ายอะไรอ่ะว้ายคิดมันว้ายคิดมัน อะไรอ่ะว้ายคิดมัน อ้าวเลยดิว้ายเซรีน่าคิดมันว้าย โอ้อยากได้เย้โอ้อยากได้มากต้องมีอีกตัวหนึ่งอากาเนะหรออากาเนะอะไรอีกอะไรอ่ะอีอะไรอีกตัวหนึ่งอ่ะที่คู่มันอ่ะว้ายคือเลิศเอ๊ะแต่เราต้องได้ไงอีสาบไม่ใช่หรอ นะคะอ่ะประมาณนี้นะ โบเลิศ ออกอีกแล้ว อุ้ยออกฉ่ำหรอเรื่องนี้ อะไรอ่ะกี่ตัว โอ้โบทตัวเก่า ภาษาอะไรถือว่าอุ๊ยปฏิหาร ว้ามาแล้วละ โอ้ บูด ว้าย มาแล้ว ในที่สุดใบฟรีของเราก็มา ซ้ำไป ตัวใบ ซ้ำ อุ้ยอุ้ยตัวใหม่มิเลเดียนเติมพลังหน่อยออกไปสู้รบให้สุดใจว้าว อุ้ยได้รู้ว้าย ก็ดีใจละกันฉันนึกว่าเป็นโทกิก็เติมพลังก็เติมน้ำมันเครื่องปะเรื่องนี้ ไม่มีซีซีแอซีนางน่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ไม่มีนะ เลิศเรื่องนี้ถามหลุดเลทแล้วหนึ่ง ว้ายมาแล้ว สองไว้ ห้ามหลุดนะ ว้ายว้ายมาแล้วได้สบายดีหรือเปล่าทักทายได้สนะว้ายมาแล้วว้าย เรไม่หลุดเย่ลายิซ่าร้อยเท่าไหร่140 150ประมาณนี้เลิศเลิศ200 โลโทกิอายิสะได้แน่นอนเรื่องนี้ เอสภาน้ำสาคนรักษา โอ้โห ก็ปิดจ็อบตู้งานอิสะตอนนี้ก็คือเปิดต่ออีกสักหน่อยถ้าโทกิออกก็คือเลิศ แต่ถ้าไม่ออกไม่เป็นไร200 โลก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ประมาณดีอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นต่อกับโทกิเลยละกัน โอ้ยมาอีกแล้ว ม่วงเอาไหมโทกิ Come on right now Come on right now อุ้ยทองอุ้ยมาไหมโทกิ อุ้ยอะไรอ่ะมาจริงเหรอไว้ใจได้เลยค่ะฉันคือตัวแทนของเอ็นจ้า ว้ายเลิศมาหมดเลย200เท่าไหร่อ่ะ160 170แม้อุ้ยแล้วเราจะเปิดตู้ไหนต่ออ่ะเรื่องนี้ ว้าย เลิศแบบไม่การันตีเลยอุ้ยหรือว่าพอแล้ว อุ้ยแต่มันเปิดต่ออีกไม่กี่โลมันก็จะเอาเศษมาอัพได้เป็น4 ดาวนะเรื่องนี้ เอาเราจะทำ4 ดาวใครดีละเนี่ย แรงเกินเนี่ย Come from right now Come on right now เนี่ย เลิศโทกิสมแล้วกับเป็นตู้ที่เรารอคอยจริงๆ ว้ายคุณเชมอบกิฟปุ๊บม่วงออกเลยเรื่องนี้ ว้ายอุ้ยไม่ได้เห็นมานานแล้ว gift sub ขอบคุณคุณเชสำหรับ gift sub นะคะยินดีด้วยกับคุณบีมนะคะว้ายแรงมากชกมาหมัดมาเวอร์เรื่องนี้ตัวใหม่เปล่า นางงี้หรอ ว้ายทันฮัสเซลิโน รุปแล้วนะคะ อีเวนต์กาชา limited รอบนี้นะเราก็ได้มาทั้งหมดถ้าอุ๊ยเราได้6ม่วงเลยนะเพราะว่าได้ตัวใหม่4ใช่ไหมฉันได้เซริโนออนเซนซ้ำกับยาย เปโรโลซิล่าร่างปกติอีกตัวหนึ่งหรอ โอ้ก็ถือว่าเลิศนะใน200นายงิสะกับโทกิออกมาหมดเลยนะคะเราไม่ต้องกด200ใครแต่ก็กดเอา200เพราะว่าเราก็กดไปแล้ว160เนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะเราเริ่มต้นที่ 60,000 เท่าไหร่อาจจะไม่ได้แล้วแต่ก็เหลือแค่นี้ก็โอเคแล้วก็ได้เซรีนาปีใหม่ที่ฉันอยากได้ด้วยแต่มันต้องมีคู่นางอ่ะถ้าไม่มีคู่นางมันก็ คือแบบมันจะเก็บ stack ยากแต่มันก็ได้เนี่ยคู่นางนะคู่นางอยู่ไหนวะนี่ต้องมีฮานาเอะอยากได้อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอมันหลุดมาละกันนะ ฉันอยากเปิดมาแต่ฉันไม่มีตะไม่มีเพชรเปิดฉันก็เลยต้องจำใจข้ามแต่พวกนี้มันหลุดมาได้อยู่แล้วนะ มันอยู่ที่ว่ามันจะหลุดมาหาเราไหมแค่นั้นแหละนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับอีเวนต์รอบนี้ใครเปิดยังไงก็ขอให้โชคดีละกันกับใหญ่ นางิสะแล้วก็โทกินะคะ รถหนามันมีฮิวด้วยมั้งใหญ่นางิสะแล้วก็มีรถเกาะ แดงด้วยอันเนี้ยแล้วก็มียิงเป็นรัศมีอีกก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะคะเนาะ อันนี้ก็มีฟิลแปลงร่างมั้งอันนี้เป็น damage แดงหรอ ก็ดีนะโอเคอ่ะประมาณนี้เจอกันใหม่ตู้หน้านะคะมาดูว่าตู้หน้าฉันจะเป็นตัว limited อะไรหรือว่าเราจะมีการกดขั้นไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยรอชมนะจ๊ะเวลาบ๊ายบายทุกคนเจอกันอันยองค่ะ